เนี่ยมันจะเผลอได้ยังไงมันจะเผลอได้ยังไงเห็นไหมเนี่ย ดูดิโอ้โห2 ปีกว่าจะปลูกได้ขนาดนี้ดูดิ แล้วไม่เดินทุกวันมันจะรอดไหมอะนะฮะ นี่ขนาดว่าเราเดินทุกวันนะเราจะเห็นก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เดินทุกวันเนี่ยเสร็จมันแน่นอนนี่กำลังเลย เมื่อวานยังไม่มีวันนี้แค่วันเดียวดู นี่เข้ามานี่แหละ เข้ามานี่แหละเห็นไหมฮะตัวใหญ่ด้วยนะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยกัดกินไม่เกิน2 วัน นะครับ ต้นไม้เราตุยแน่นอนเห็นไหมฮะ ต้นตัวใหญ่ขนาดนี้นะ เนี่ยดู เรามาดูกันว่าเขากินไปยังเริ่มแล้วเห็นไหมฮะ เริ่มแกะละ เริ่มแทะละ ขนาดยาเต็มต้นนะเนี่ยดู เขาก็ยังมีแอบมากินได้นะฮะ เขาก็จะกัดตรงเนี้ยก่อนกัดไปกัดมากัดไปกัดมาอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ตุย ดูเอาละกันครับโอ้โห จะสู้กับมันไหวได้ยังไงอย่างนี้ ตัว ใหญ่มากเลย เซ็งจริงๆเราอุตส่าห์รดน้ำใส่ปุ๋ยใส่ยาดูดิ โอ้ตายละ ก็ไม่คิดนะว่า มะพร้าวเนี่ยมัน จะมีอุปสรรคได้เยอะขนาดนี้นะฮะปกติแล้วมันไม่น่าจะมีอุปสรรคได้เยอะขนาดนี้ <laughs> ต้องเดินดูทุกวัน นะครับเดินดูตามโคนเดินดูตามต้นอะไรอย่างเงี้ย สำหรับต้นใหญ่ๆนะต้นเล็กๆเราก็ยังไม่ดูเท่าไหร่หรอกเพราะต้นเล็กๆตุยไปเราก็ไม่เสียใจเท่าไหร่ แต่ถ้าต้นใหญ่ๆขนาดนี้โอ้โห <laughs> ถ้าโดนกัดไปเราก็เศร้าเลย ยาเต็มต้นไปหมดเนี่ยโรยยากันเต็มไปหมด น้ำก็ลดเห็นไหมฮะดู <laughs> นี่จะไปเที่ยวปีใหม่ 3-4 วัน หรือ1 อาทิตย์ต้องให้ลูกน้องคอยมาเดินดูแล้ว เซ็งเลย เราก็คิดอยู่แล้วเอะใจอยู่แล้วว่าไอ้พวกเนี้ยมัน ไม่หมดไปง่ายๆหรอกยาเต็มต้นนะไม่ใช่ดูดิ โรยยาตลอดแหละ แต่ถามว่ามันช่วยได้ไหมผมว่ายามันก็ช่วยได้นะครับถ้าเราไม่มียาเลยเนี่ยเสร็จเขาแน่นอน อย่างน้อยๆมียาก็ยังช่วยได้นิดนึง โอ้ เหนื่อยแทน <laughs> เหนื่อยใจแทน สำหรับต้นใหญ่ๆเราจะเดินดูตลอดนะครับ ให้ดู อย่างเงี้ย เดินดูรอบๆเดินดูรอบโคนนู่นนี่นั่นดูยาเต็มต้นไปหมดเห็นไหมเนี่ย ถ้าไม่มียาเลยนี่เสร็จนะครับอยู่ไม่ครบแน่นอน ต้นนี้เคยเจอทีเดียว2 ตัวเลยอยู่ในกาบนี่เลยนะครับ อยู่ในดงยาเลย <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยก็เคยโดนแทะมาอย่างเงี้ยร่องรอยโดนแทะ แต่เขาอาจจะนอนตุยก่อนเพราะเจอยา เจอของดีเข้าไป <laughs> พูดแล้วเหนื่อยแทน ปีกว่าๆ2 ปีเราปลูกมา เจอมันไม่กี่วันเรียบร้อยหมดนะครับ ดูน้ำท่าก็อย่างดีเห็นไหม ถ้าน้ำท่าดีขนาดนี้แล้วไม่โตก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะ ก็โตแหละนะฮะโตตามธรรมชาติของเขาคือของผมน้ำมันไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้มีแหล่งน้ำแบบ ขุดบ่อไว้แบบแหล่งน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเขาก็โดนแทะไปนั่นเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่โดนแทะ รูเก่ายังอยู่เนี่ยยาหยอดเต็มแต่ว่าเจอแล้วไอ้ตัวที่แทะนอนตุยอยู่แถวนี้แหละ นอนไม่รอด ก็เกือบไปเหมือนกัน พอเจอ แบบเนี้ยมันเหนื่อยนะครับเราอุตส่าห์ปลูกนี่ครับต้นเก่าเขาตุยไปแล้วตุยต้นแรกเลยเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้แหละต้นปีแล้วก็เอามาปลูกใหม่ ปลูกใหม่ก็เพิ่งจะเริ่มงอกเพิ่งจะเริ่มรัดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่โตสักเท่าไหร่ ดูดิกว่าจะเลี้ยงมันโตได้ไม่ธรรมดานะ <laughs> กว่าจะให้มันโตแบบโอ้โห เนี่ยต้นขนาดเนี้ย เนี่ยอันนี้มันตุยไปตุยไปแล้วก็ต้องมาปลูกใหม่ ตุยไปแล้วก็ปลูกใหม่เนี่ยต้นนี้ก็ตุยไป เอามาปลูกใหม่อีกต้นหนึ่ง เผลอไม่ได้เลยถ้าเผลอครับเรียบร้อยทันที <laughs> ถึงว่าไงต้องเดินดูเกือบทุกวัน เยอะมาก อำเภอบ้านบึงครับจังหวัดชลบุรี แล้วก็ปลูกไว้ เผื่อจะได้กินบ้างอะไรบ้างนะแต่ผมมองว่ารักษาไม่ไหวแน่เลย เพราะว่าถ้าเกิดว่านี่ต้นเล็กๆยังขนาดนี้นะ ต้นใหญ่ๆจะเอาเวลาที่ไหนมาเดินดูตลอดแบบนี้ แล้วฉีดยาอีกต่างหากโอ้โห ฉีดยานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ ยาเต็มต้นนะครับ <laughs> เอาละแต่ก็สู้นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ เราจะต้องรดน้ำเขาหน่อยนึง ข้างในสวนนู่นอีกนะครับ ตอนเช้าๆก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา ดูในสวนกันนิดนึง ต้นขนาดเนี้ยเขาก็จะเริ่มแล้วนะ ถ้าเราไม่ได้ดูแลเนี่ยพักเดียวเอง เจาะโคนเรียบร้อย ต้องคอยมาดูตลอด เดินดูตลอดทั้งแนวเลย200 ต้นเอาเหอะ <laughs> เขาบอกว่าปลูกขำๆมาได้อยู่10 ต้น5 ต้น10 ต้นนะได้อยู่ถ้าปลูกเป็นร้อยนี่คุณเหนื่อยแน่นอนนะครับ ก็จริงของเขาแหละ <laughs> อ่ะได้อยู่ ผลผลิตย่อมงดงามอยู่แล้ว <laughs> เขาว่าอย่างนั้นนะ โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ แหม่เกือบพลาดฮะ ตัวนี้มาตอนเช้า น่าจะคืนเดียวเองอะคืนเดียวก็เริ่มจะมากัดแล้วอะโอ้โห สุดยอดจริงๆ